มาต่อกันที่ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับเกาหลีเหนือก็ขู่โจมตีกองเรือคาร์ลวินสันของสหรัฐที่กำลังมุ่งหน้าสู่คาบสมุทรเกาหลีเพื่อร่วมซ้อมรบกับเรือพิฆาตของญี่ปุ่นและข่มขวัญเกาหลีเหนือไม่ให้ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ครับ บทความในหนังสือพิมพ์โรดองซินมุนของเกาหลีเหนือฉบับวันอาทิตย์นะครับมีเนื้อหาเตือนถึงรัฐบาลสหรัฐว่ากองทัพเกาหลีเหนือพร้อมจะจมเรือบรรทุกเครื่องบินพลังนิวเคลียร์ของสหรัฐด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเพื่อแสดงแสนยานุภาพของกองทัพและหนังสือพิมพ์มินจูโชซอนยังมีเนื้อหาเตือนด้วยนะครับว่ากองทัพเกาหลีเหนือจะปฏิบัติการโจมตีที่สร้างความหายนะอย่างไร้ความปราณีแก่ศัตรูเพื่อไม่ให้กลับมา
Pyongyang has criticized the United States after President Trump ordered a U.S. Navy battle group to deploy in waters off the Korean Peninsula.
รุกรานอีกตลอด ชีวิต กองเรือของสหรัฐนำโดยเรือบรรทุกเครื่องบินคาร์ลวินสันและเรือรบอีกหลายลำที่กำลังมุ่งหน้าสู่
North Korea warned of catastrophic consequences if Washington continued its provocation.
คาบสมุทรเกาหลี ร่วมซ้อมรบกับ เรือพิฆาต 2ลำของ
On the streets of the capital, people reacted to the increased tensions.
ญี่ปุ่น ได้แก่ อาชิงาระและซามิดาเร่ในทะเลฟิลิปปินส์เมื่อวันอาทิตย์นะครับนอกจากนี้ แหล่งข่าวเปิดเผยครับว่าในเดือน
In South Korea, the country has been intensifying its military readiness for an attack by the North.
มิถุนายนนี้ทหาร สหรัฐในเกาหลีใต้จะฝึก ซ้อมการอพยพ พลเมืองสหรัฐในเกาหลีใต้กรณีเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินในคาบสมุทรเกาหลีแ ต่ยังไม่แน่ชัดว่าจะเป็นการ
The South Korean capital, Seoul, is home to 10 million residents
ซ้อมอพยพจริงหรือจำลองสถานการณ์ด้วยคอมพิวเตอร์
and within easy reach of North Korean missile batteries.
ขณะที่ กระทรวงรวมชาติ ของเกาหลี